เดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับเพื่อนๆ เจ๊เจ๊เจ๊รถรุ่นไหนรื้อช่วงล่างง่ายที่สุด
นี่ครับ นี่เลย
กายกายกาย รถรุ่นไหนรื้อช่วงล่างง่ายที่สุด
ไอเอ่อฟอร์ดครับผม กับโตต้า
แปะรถรุ่นไหนรื้อช่วงล่างง่ายที่สุด
จักรยาน จักรยานรื้อง่ายสุดจักรยานรื้อง่าย
โน้ตโน้ต รถรุ่นไหนรื้อช่วงล่างง่ายที่สุด
ลมยาง
อะไรนะ
รถรุ่นไหนรื้อช่วงล่างง่ายที่สุด
โตโยต้า
เคิวคิวคิว รถรุ่นไหนรื้อช่วงล่างง่ายที่สุด
ฮอนด้า
มอสมอสมอส รถอะไรที่มันรื้อช่วงล่างง่ายที่สุดวะ
ฟอร์ด
พี่ตาย รถรุ่นอะไรรื้อช่วงล่างง่ายที่สุดพี่
อะไรวะ ไอ้ฟอร์ดไง ใช่ฟอร์ดฟอร์ดเพราะว่าทำฟอร์ดทุกวันเลย